สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราก็ขอแนะนำแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นี้นะคะท่านผู้ชมจ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณเลขเด่นหน่วยบนของเราในวันนี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนของเรานะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมบวก1บวก3นะคะ สำหรับการคำนวณนี้ก็เลขเด่นการคำนวณหน่วยบนของเรามีแค่2ตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยบนนะคะเลข1 1บวก1นะคะได้2นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น2นะคะ2บวก3นะคะได้5จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก372สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมาออก372เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชมเลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก372นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาจากสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนในงวดนี้เลขเด่นเลข3นะคะท่านผู้ชมเลข3นะคะ3บวก1นะคะได้4ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก3คงที่ได้7นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก037จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ037เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก037เรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยบนในงวดนี้เลข0นะคะท่านผู้ชม0บวก1นะคะก็ได้1ได้เลขเด่น1 1บวก3นะคะได้4จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก761จะสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ761เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะเลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหน่วยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดนี้ออก761 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบนนะคะเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมหลักร้อยบน7บวก1นะคะได้8ได้เลขเด่น8 8บวก3คงที่นะคะได้11ได้เลขเด่น1จะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก258สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก258เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะท่านผู้ชมเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก258นะคะท่านผู้ชมตำแหน่งของหลักหน่วยบนเลข8ในงวดนี้คืองวดประจำวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16ธันวาคมพศ2564นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับแนวทางนี้ก็เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ หลักร้อยบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเลข2นะคะ2บวก1นะคะได้3ได้เลขเด่น3นะคะท่านผู้ชม3บวก3คงที่นะคะได้6จะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะ จะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนของเรานะคะในงวดประจำวันที่16ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3และเลข6นะคะท่านผู้ชมจากขออีกครั้งนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดประจำวันที่16ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3และเลข6นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ